มีเพื่อนๆทักมาถามว่า ทำยังไงดีคะ60,000 นาทีค่อยๆลดลงเรื่อยๆ สร้างเงินในอากาศจะบอกแบบนี้ค่ะ ก่อนที่สร้างเงินในอากาศจะผ่านเงื่อนไข stream สร้างเงินในอากาศก็เจอปัญหานี้เหมือนกันค่ะ ตอนนั้นผู้ติดตามยังไม่เยอะ ยอดวิวก็ยังไม่เยอะ 60,000 นาทีมันค่อยๆลดลงเรื่อยๆค่ะ สร้างเงินในอากาศใช้วิธีลงคลิปยาวทุกวันค่ะ คลิปของสร้างเงินในอากาศไม่เกิน 3 นาทีนะ ลงวันละ 1-2 คลิปทุกวัน ช่วงนั้นนะ การทำคลิปยาวมันจะส่งผลให้ยอดนาทีของเราเพิ่มขึ้นค่ะ ทำคลิปยาวบ้างไลฟ์สดบ้าง ปนๆกันไปช่วงนั้น มีคนดูบ้างไม่มีคนดูบ้าง แต่ก็ทำทุกวัน สิ่งที่จะช่วยให้ยอด 60,000 นาทีของเรายังอยู่ก็คือการลงคลิปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้น คลิปยาว หรือแม้แต่กระทั่งไลฟ์สด นาทีพวกนี้สามารถนำมานับรวมกันหมดค่ะ ลงคลิปทุกวัน ลงคลิปเป็นประจำ 60,000 นาทีไม่หนีไปไหนหรอกค่ะ วันนี้มันลดลงพรุ่งนี้มันก็เพิ่มขึ้น เดี๋ยวก็สำเร็จ สู้ๆนะคะ สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้เพจเราจะโตไปด้วยกันจ้า